สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้กำลังรดน้ำฝรั่งอยู่นะครับ ต้นนี้เป็นต้นฝรั่งนะครับ ลูกโตนะครับ ลูกโต ยังเอาอีกได้ไหมครับเนี่ย ห่อขนาดนี้ยังพอจะเอาอีกได้ไหม ยังมีลูกเยอะนะครับเนี่ย ลูกโตขนาดนี้ครับ ต้นนี้รู้สึกจะเป็นหวานพิรุณนะครับ ลูกจะโต จะห่ออีกไหมเนี่ยห่อเพิ่มเติมอีกไหม คิดว่าจะพอนะกลัวลำต้นจะเอาไม่อยู่